คำคำว่าป่วย 皆さんこんにちはมิโอะですสวัสดีค่ะทุกคน ชื่อมิโอะนะคะ จากเพจมิโอะเซนเซค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนคำว่าป่วยนั่นเอง เพราะเมื่อวานนะคะมิโอะไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 มานะคะ เข็มที่ 3 มิโอะฉีดไฟเซอร์เนาะ2เข็มแรกก็ฉีดแอสตราไปนะคะ มีคนถามมาบ่อยเหลือเกินบอกไปเลย <laughs> ค่ะ ก็สำหรับคำว่า ป่วยเป็นไข้นะคะที่มาสอนคำนี้เนาะเพราะว่ามิโอะก็เหมือนแบบตัวลุมๆป่วยนิดหน่อยเหมือนจะมีไข้เล็กน้อยเป็นอาการเอฟเฟกต์หลังจากที่ฉีดยาวัคซีนนั่นเองนะคะ โอเคมาที่คำแรกก่อนเลยคำว่า เป็นไข้ มีไข้ละกันค่ะ <coughs> ก็คือคำว่าเนสึกะอารุเนสึกะอารุนะคะ ถ้าจะบอกว่ามีไข้สูงก็จะเป็นเนสึกะทะไคเนสึกะทะไคถ้าจะบอกว่าไข้ต่ำนะคะ ก็จะเป็นเนสึกะฮิคุยเนสึกะฮิคุยส่วนคำว่าก็คือคำว่าเบียวคิเดสเบียวคิเดสนะคะ แบบไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเบียวคิเดสเป็นหวัดก็มีคำได้นะคะ ก็คาเซกะฮิคุคาเซกะฮิคุนะคะ ก็จะมี 3 คำนี้เนาะที่จะสามารถบอกได้ว่าอาการตอนนี้เราเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะจากไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของมิโอะไปเรื่อยๆนะคะ จะพยายามลงทุกวันเลย ไว้เจอกันใหม่นะคะ จ้ามาตาเน่。